สวัสดีค่ะ วันนี้วิชา Social นะคะ ครั้งที่แล้วนะคะเราเรียนกันเรื่อง School members ใช่ไหมคะ ก็คือสมาชิกในโรงเรียนเด็กๆจำได้ไหมคะว่าสมาชิกในโรงเรียนมีใครบ้าง เรามาทบทวนกันนะคะ อันแรกเลย School Director หรือว่า Principal School Director Principal คืออะไรคะ ผู้อำนวยการหรือที่เราเรียกกันว่าผอ.นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ teacher teacher คุณครู school officer school officer school officer ก็คือเจ้าหน้าที่นะคะในโรงเรียนนะคะ อาจจะทำงานเรื่องเอกสารต่างๆนะคะ ต่อไปค่ะ students students นักเรียน cook cook แม่ครัว พ่อครัวนะคะ janitor janitor นักการนะคะ และก็ school guard school guard ก็คือพนักงานรักษาความปลอดภัยในโรงเรียนนะคะ Topic ในวันนี้นะคะ What do people do at school? What do people do at school? แล้วพวกเขาต่างๆที่คุณครูได้พูดถึงไปเนี้ยเขาทำหน้าที่อะไรบ้างในโรงเรียนวันนี้เราจะมาพูดถึง duty นะคะ duty ก็คือหน้าที่คนแรกเลยท่านผู้อำนวยการนะคะ principal หรือว่า director The duty is managing the school. Managing นะคะ managing ก็คือการบริหารจัดการผอ.นะคะ มีหน้าที่บริหารจัดการงานต่างๆในโรงเรียนนะคะ มีหน้าที่มอบหมายให้คุณครูนะคะทำหน้าที่สอนเด็กๆมีการวางแผนนะคะ กิจกรรมต่างๆในโรงเรียนนะคะ ต่อไปค่ะ Teacher ค่ะ The teacher is the one who teach the students to learn. Teacher มีหน้าที่ teach ก็คือสอนนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วโดยปกติแล้วคุณครูทุกคนเนี่ยจะไม่ใช่แค่สอนนักเรียนในเนื้อหาวิชาที่เรียนอย่างเดียว แต่คุณครูก็จะทำไมคะ สอนให้เด็กๆเนี่ยเป็นคนที่ดีของสังคมนะคะ มีความประพฤติที่ดี มีมารยาทที่ดีนะคะ ในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะ เรียกง่ายๆก็คือให้ทั้งความรู้แล้วก็สอนให้เด็กๆเป็นคนดีนั่นเอง ต่อไปค่ะ School officer School officer has the duty of doing the school administration work ก็คือเป็นเปรียบเสมือนแอดมินของโรงเรียนทำหน้าที่เกี่ยวกับเอกสารต่างๆนะคะ อาจจะเป็นผู้ปกครองมาติดต่อขอเอกสารนะคะ เกี่ยวกับประวัตินักเรียนนะคะ ขอย้ายโรงเรียน ขอย้ายเข้าย้ายออกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยทำหน้าที่นี้อยู่ดูแลเอกสารต่างๆนะคะ ต่อไปค่ะ Students หน้าที่ของเด็กๆ Students have the duty of learning what is taught and obeying school rules and regulation ก็คือมีหน้าที่อันแรกเลย learning เรียนตั้งใจเรียนและ obeying the school rules ก็คือทำตามหรือว่าเคารพกฎของโรงเรียนกฎในการอยู่ร่วมกันของสังคมนั่นเองนะคะ เช่นแต่งกายให้ถูกระเบียบมาโรงเรียนให้ตรงเวลานะคะ หรือการประพฤติตัวต่างๆให้เหมาะสมนะคะ ต่อไปค่ะ Cook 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 has the duty of preparing food for everyone in the school มีหน้าที่ทำอะไรคะ preparing food เตรียมอาหาร ทำอาหารให้กับ everyone ทุกๆคนเลยในโรงเรียนทั้งครูทั้งนักเรียนเลยนะคะ มีแม่ครัวทำอาหารให้นะคะ Janitor ค่ะ Janitor Janitor has the duty of cleaning up the areas within the school Janitor has the duty of cleaning up the areas within the school ก็คือ cleaning up ทำความสะอาดนั่นเอง ทำความสะอาดบริเวณต่างๆของโรงเรียนนะคะ แต่ว่าไม่ใช่หน้าที่ของนักการอย่างเดียวนะคะ ที่จะมาดูแลความสะอาด นักเรียนหรือว่าคุณครูก็ช่วยการรักษาความสะอาดในโรงเรียนได้ ด้วยการทิ้งขยะให้เป็นที่ทิ้งขยะลงถังขยะ ไม่ทิ้งขยะลงพื้นนะคะ ถ้าเจอขยะตรงไหนก็อาจจะช่วยหยิบไปใส่ถังขยะก็ได้นะคะ ก็เป็นหน้าที่ของเราทุกคนได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ School Guard นะคะ School Guard รักษาความปลอดภัย School Guard has the duty of ensuring the safety of the members in the school มีหน้าที่นะคะ ensuring the safety รักษาความปลอดภัยนะคะ ทำให้มั่นใจว่าโรงเรียนของเราเนี่ยจะมีความปลอดภัย นักเรียนจะปลอดภัย จะไม่มีใครก็ไม่รู้เข้ามาทำร้ายนักเรียน หรือว่าเข้ามาขโมยทรัพย์สินต่างๆของโรงเรียนนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่นะคะ การบ้านในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนนะคะว่า members of school เนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะคะ เด็กๆอาจจะเขียนมากกว่าคุณครูก็ได้นะคะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆดูเฉยๆนะคะว่าประมาณนี้นะคะ อย่างเช่นข้อ 1 director หรือว่า principal นะคะ มีหน้าที่ managing the school teacher student นะคะ ก็คืออันนี้ดูจากเนื้อหาที่ teacher สอนได้เลยนะคะ แล้วก็เขียนลงไปอาจจะเขียนได้มากกว่า 4 คนนะคะ แล้วแต่เด็กๆเลย แต่ก็อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งเหมือนเดิมค่ะ ประมาณนี้นะคะ เด็กๆตั้งใจทำงานนะคะ มันอาจจะเขียนเยอะหน่อย แต่ว่าสู้ๆนะคะ Kru Mink เป็นกำลังใจให้ค่ะ ค่อยๆทำนะคะ เหนื่อยก็พักนะคะ เด็กๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ